บังคับรักจอมเผด็จการ อี พี แปด หลังจากเชลโร่รู้ว่าเจ้าของบริษัทสมาร์ทโฟนยักษ์ใหญ่แอบซุกเมียไว้ในบ้าน เรื่องดังกล่าวก็ถูกถ่ายทอดไปยังกลุ่มเพื่อน จนนำมาสู่ความวุ่นวายที่สร้างความหงุดหงิดใจให้อาเธอร์อย่างมหาศาล จะแห่มากันทำไม เจ้าของบ้านตีหน้ายักษ์ แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่สบอารมณ์กับการปรากฏตัวของเพื่อนทั้งสามคน อันได้แก่ เชลโล มาร์ค และอเล็กซ์ สามเสือหนุ่มที่รู้จักกันมาทั้งชีวิต เนื่องจากครอบครัวทำธุรกิจร่วมกันจนความสัมพันธ์เติบโตมาพร้อมกับอายุ มาดูหน้าเพื่อนเมียสิวะ ใครบอกให้แกไม่ยอมพาไปเปิดตัว มาร์ค เอ่ยขึ้นหลังทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟารับแขก ก่อนจะยกขาขึ้นไขว่ห้างอย่างสบายอารมณ์ ไร้สาระ ตื่นเต้นไม่เข้าเรื่อง มันก็สมควรที่พวกฉันจะตื่นเต้นกันไม่ใช่หรอวะ เจ้าพ่อจอมเขี้ยวอย่างแกไม่เคยพลาดท่าให้ใครมาก่อน อยู่ๆก็มีเมียมีลูก นี่ถ้านักข่าวรู้เข้า คงเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วอเมริกา สิ่งที่อเล็กกล่าวไม่ได้เกินจริงเลยสักนิด ในบรรดาเพื่อนทั้งสี่คนในกลุ่ม อาเธอร์เป็นคนที่ได้รับความสนใจจากสื่อมากที่สุด และถือว่าร่ำรวยที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากอีกฝ่ายจะเป็นเจ้าของธุรกิจผลิตสมาร์ทโฟน และปล่อยเงินกู้ให้กับบรรดานักธุรกิจทั่วโลกแล้ว อาเธอร์ยังครอบครองบริษัทซอฟต์แวร์ที่รับสืบทอดมาจากต้นตระกูลอีกด้วย สาวๆร้องไห้ระงมแล้วมั้ง <laughs> แม้จะถูกอาเธอร์มองอย่างหงุดหงิด แต่เขาก็สามารถเมินสายตาของเพื่อนรักได้อย่างไม่สะทกสะท้าน อาเธอร์อาจจะร้ายกาจกับคนภายนอกก็จริง แต่กับกลุ่มคนที่ชายหนุ่มรักจะถือเป็นข้อยกเว้น และเชลโรก็เชื่อว่าผู้หญิงที่เพื่อนหนุ่มรักก็จะได้รับข้อยกเว้นเช่นกัน เผลอๆอาจจะมากกว่าซะด้วยซ้ำ ว่าแต่แกมีลูกมีเมียแบบนี้ ดอเรียไม่เสียใจแย่หรอวะ ควงกันมาตั้งสองปี นั่นน่ะสิ ตอนแรกฉันคิดว่าแกจะลงเอยกับเธอซะด้วยซ้ำ อเล็กซ์เอ่ยถามก่อนจะได้รับการสำทับจากมาร์ค ทำไมจะต้องเสียใจ ความสัมพันธ์ของฉันกับดอเรีย มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว อาเธอร์บอกอย่างไม่สนใจ เขากับดอเรียต่างก็รู้ว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวไม่เคยมีข้อผูกมัด และต่างฝ่ายก็ไม่มีความรู้สึกใดๆต่อกัน นอกจากเรื่องบนเตียง แต่หากเธอจะคิดมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล อาเธอร์ไม่เคยสนใจ ขอเพียงแค่อย่ามาสร้างความรำคาญใจ หรือคิดจะล้ำเส้นของชายหนุ่มก็เป็นพอ กับคนอื่นนี่เย็นชาเหลือเกิน แต่กับเมียเนี่ย แทบไม่กล้าหือ <laughs> ยังคงเป็นเชลโลที่ดูจะพออกพอใจและสะใจเมื่อได้เอ่ยแซวสร้างความหงุดหงิดให้กับเพื่อนรักจนต้องหันไปมองด้วยสายตาขุ่นขวาง อย่ามาทำสายตาแบบนี้กับฉันสิเพื่อน ความจริงทั้งนั้น กล้าๆยอมรับหน่อย ยอมรับบ้าอะไร ไร้สาระ โมโหกลบเกลื่อน เอาเรื่องน่าดู มาร์กกล่าว ตามด้วยอเล็กซ์ จากนั้นสามหนุ่มก็ประสานเสียงกันครื้นเครงอย่างไม่เกรงใจเจ้าของบ้านเลยทีเดียว จะหยุดขำหรือจะให้คนของฉันลากออกไปจากบ้าน คนถูกล้อเอ่ยถามเสียงเข้ม ส่งผลให้สามหนุ่มที่เอ่ยแซวอย่างครื้นเครงในตอนแรกค่อยๆลดอาการลงเพราะรับรู้อารมณ์ได้ว่าเจ้าของบ้านเริ่มไม่เล่นด้วยแล้ว โหดจังวะ พวกฉันยังไม่ได้ทักทายเมียแกเลย มาร์คโอด ช้องเข้านอนไปแล้ว และนี่มันก็ดึกมากแล้ว ใครใช้ให้พวกแกขนกันมาเวลาที่คนอื่นเขาเข้านอนกัน ทำไงได้วะ ก็มันว่างแค่ตอนดึกๆ นี่พวกฉันอุตส่าห์เคลียร์คิวสาวๆ เพื่อมาเยี่ยมเพื่อนสะใภ้โดยเฉพาะเลยนะเว้ย เออจริง กว่าจะเคลียร์ได้ หมดกระเป๋าแบรนด์เนมไปตั้งหลายใบ สมน้ำหน้า นอกจากไม่ซาบซึ้งในความเสียสละของเพื่อน อาเธอร์ยังเหยียบซ้ำอีกต่างหาก ปลุกลงมาทำความรู้จักกันสักห้านาทีก็ได้นะ ไหนๆพวกฉันก็อุตส่าห์มาถึงที่แล้ว อเล็กซ์ต่อรอง เพราะไม่อยากมาเสียเที่ยว เขาอยากเห็นนักว่าผู้หญิงที่สยบเสือร้ายอยู่หมัด หน้าตาเป็นอย่างไร วุ่นวาย พ้นเสียงเคาะ ประตูห้องนอนก็ถูกเปิดเข้ามาพร้อมกับหญิงร่างท้วม ช้องนางที่ยังนั่งถักหมวกไหมพรมอย่างเพลิดเพลิน จึงเงยหน้าขึ้นมองคนมาใหม่ทันที ขออนุญาตค่ะคุณผู้หญิง คุณอาเธอร์ให้มาตามคุณผู้หญิงไปพบแขกที่ด้านล่างค่ะ มีอะไรเหรอคะคุณป้าแม่บ้าน ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เห็นเพื่อนๆของคุณอาเธอร์มากันครบแก๊งเลย คิดว่าคงจะแนะนำคุณผู้หญิงกับเพื่อนๆนะคะ เป็นการสันนิษฐานของซิลาลี่ แต่พอได้ยินอีกฝ่ายพูดว่าอาเธอร์เรียกให้เธอลงไปพบเพื่อนของเขา ก็ทำเอาหญิงสาวหัวใจพองโตแปลกๆ คุณอาเธอร์กำชับว่าห้ามใส่ชุดนอนลงไปด้วยนะคะคุณผู้หญิง ช้องนางหน้ามุ่ยทันที ใครจะใส่ชุดนอนลงไปพบแขกกันคะ เจ้านายคุณป้าแม่บ้านก็พูดจาพิลึก <laughs> สงสัยคงจะห่วงคุณผู้หญิงมั้งคะ เลยพูดดักไว้ก่อน พูดแล้วซิลาลี่ก็ปิดปากขำ หากสายตากลุ้มกลิ่มกลับมองจนช้องนางรู้สึกอับอาย คุณป้าแม่บ้าน ป้าพูดไปตามเนื้อผ้านะคะคุณผู้หญิง อย่าถือสาป้าเลย คนท้องไม่ตอบแต่ขว้างค้อนงอนๆก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องแต่งตัวโดยมีสายตาเอื้อเอ็นดูของแม่บ้านวัยกลางคนมองตามไประยะหลังมานี้ซิลาลี่รู้สึกได้ว่าช้องนางเปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปในที่นี้คือเป็นไปในทางที่ดี จากที่ไม่เคยแสดงท่าทางงอนๆใส่ใครก็เริ่มจะเผลอแสดงออกมาโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะเวลาอยู่กับอาเธอร์ ทั้งสองคนเหมือนจะกลายเป็นอีกคนที่ซิลาลี่ไม่เคยเห็นมาก่อน อาเธอร์ที่เคร่งขรึมจริงจังกับทุกคน แต่เมื่ออยู่กับช้องนางชายหนุ่มกลับดูขี้เล่นและเป็นตัวเองมากที่สุด แม้คนเป็นนายมักจะแหย่ให้คนท้องอารมณ์เสียอยู่บ่อยๆแต่แววตาของทั้งคู่กลับดูมีความสุขจนคนรอบข้างสัมผัสได้ แม้ท้องจะเริ่มโนนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วแต่ช้องนางก็ยังไม่ได้เริ่มใส่ชุดคลุมท้องอย่างจริงจัง เนื่องจากมีชุดเดรสยาวหลายตัวที่ค่อนข้างหลวมและใส่แทนชุดคลุมท้องได้ เมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยพอที่จะลงไปรับแขกของอาเธอร์ได้แล้วหญิงสาวจึงเดินออกไปหาซิลาลี่ที่ยังคงรอเธออยู่ด้านนอก คุณผู้หญิงยิ่งท้องยิ่งสวยนะคะ ช่วงนี้นอกจากหน้าตาจะสดใสแล้วผิวพรรณก็เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลขึ้นด้วย กินเยอะขึ้นมั้งคะ โชคดีที่ไม่ค่อยแพ้หนัก ช้องนางยิ้มเขินเล็กน้อยเมื่อถูกชมซึ่งซึ่งหน้าก่อนจะเดินนำร่างท้วมของแม่บ้านวัยกลางคนไปยังห้องรับแขกซึ่งเมื่อไปถึงก็ได้ยินเสียงพูดคุยครื้นเครงบ่งบอกว่าแขกที่มาอยู่มีมากกว่าหนึ่งคน หญิงสาวรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อต้องก้าวเข้าไปในห้องรับแขกที่เต็มไปด้วยชายหนุ่มรูปหล่อที่แต่งกายภูมิฐานคล้ายกับเพิ่งเลิกงานและตรงดิ่งมาที่นี่เลย เสียงสนทนาเงียบลงไปก่อนที่ทุกคนจะหันมามองเธอด้วยสายตาเดียวกัน ช้องนางยืนนิ่งอยู่กลางห้องกลายเป็นเป้านิ่งให้หนุ่มๆมองโดยไม่รู้ว่าจะเดินไปนั่งตรงไหนเพราะโซฟาทุกตัวถูกจับจองโดยเพื่อนของอาเธอร์และแต่ละคนก็ต่างนั่งด้วยอิริยาบถที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง บางคนยกขาขึ้นพาดบนโต๊ะแต่เมื่อเห็นช้องนางเดินเข้ามาเขาก็รีบเก็บขาและนั่งในท่าที่เรียบร้อยขึ้น แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ทำหน้าบอกบุญไม่รับ เดินมานี่ยืนอยู่ทำไม อาเธอร์ทำเสียงดุเหมือนไม่พอใจที่ช้องนางเดินเข้ามาทำเอาหญิงสาวสับสนว่าตกลงเขาเรียกให้เธอมาหาหรือซิลาลี่เข้าใจผิด ครั้นช้องนางหันไปมองแม่บ้านวัยกลางคน หมายจะขอความมั่นใจแต่ซิลาลี่กลับไม่อยู่ที่นี่แล้วคนท้องจึงจำต้องเดินเข้าไปหาคนเรียกแต่โดยดี นี่เพื่อนสนิทของฉัน มาร์ค อเล็กซ์ ส่วนไอเชลโรเธอรู้จักมันอยู่แล้ว และนี่ช้องนาง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หญิงสาวหันไปกล่าวทักทายตามมารยาท แต่ขณะเดียวกัน มือหนาของคนที่นั่งข้างๆ กลับเลื่อนมาเกาะรอบเอวที่กำลังอวบขึ้นอย่างไม่เกรงใจสายตาเพื่อนๆ ทำเอาช้องนางต้องรีบปัดมือเขาออกเบาๆ ก่อนจะหันไปมองเขาและปรามทางสายตา เพราะไม่ชินกับการแสดงความสนิทสนมต่อหน้าคนอื่น อาเธอร์เลิกคิ้วตอบโต้ ก่อนจะเลื่อนมือมาเกาะไว้ที่เดิมอย่างไม่สนใจ ครั้นช้องนางจะต่อว่าคนเอาแต่ใจต่อหน้าเพื่อนของเขาก็ทำไม่ได้ หญิงสาวจึงจำต้องปล่อยเลยตามเลย และเขม่นเข็นเขี้ยวในใจเงียบๆ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณช้องนาง สองหนุ่มกล่าวทักทายบ้าง ก่อนที่มาร์คจะเริ่มทำความสนิทสนมกับหญิงสาว ด้วยคำพูดชื่นชมตามประสาหนุ่มเจ้าชู้ปากน้ำตาล ที่เคยชินกับการหยอดคำหวานใส่สาวๆ จนลืมดูหน้าองครักษ์ที่ทำหน้ายักษ์อยู่ข้างๆเธอเสียสนิท คุณช้องนางเป็นคนไทยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ว่าแล้วเชียว หน้าคล้ายคนไทยเลยครับ ผมเคยรู้จักสาวชาวไทยอยู่คนหนึ่ง เธอสวยมากๆ แต่พอมาเจอคุณ ผมว่าคุณสวยกว่ามาก ถ้าสาวชาวไทยจะสวยทุกคนขนาดนี้ สงสัยปีหน้าผมคงต้องลองไปใช้วันหยุดพักผ่อนที่นั่นดูบ้างแล้วล่ะครับ เผื่อจะได้เจอสาวๆสวยๆบ้าง เอ่อ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ฉันก็หน้าตาบ้านๆธรรมดา หญิงสาวบอกอย่างถ่อมตัว และไม่ได้รู้สึกตัวลอยเมื่อถูกเพื่อนของอาเธอร์เอ่ยชม เพราะจิตใต้สำนึกของเธอกำลังสนใจมือหนาที่กดเอวบางของหญิงสาวเบาๆ เหมือนกำลังตักเตือนอะไรบางอย่าง ทั้งที่ช้องนางยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ ระดับนี้ไม่บ้านแล้วครับ ไม่อย่างนั้น ใครบางคนคงไม่หลงขนาดนี้ พูดมาก ส่วนเธอกลับขึ้นห้องได้แล้ว อาเธอร์ส่งสายตารำคาญมองอเล็กที่ทำท่าจะเอ่ยพาดพิงมาถึงตน ก่อนจะหันมาสั่งคนท้องอย่างเอาแต่ใจ ทำเอาช้องนางที่นั่งก้นยังไม่ทันอุ่น ถึงกับหันมองคนพูดอย่างงงๆ เฮ้ย เกินไปแล้วอาเธอร์ ได้ข่าวว่าคุณช้องนางเธอเป็นเมียนะ ไม่ใช่นักเรียนโรงเรียนประจำ คุมอะไรขนาดนั้น เชลโลส่ายศีรษะอย่างระอา พอจะดูออกว่าอาเธอร์น่าจะหลงช้องนางอยู่พอสมควร และคิดว่าอาจจะมีความห่วงหญิงสาวในระดับหนึ่ง แต่ไม่คิดว่าอาเธอร์จะห่วงคนท้องมากขนาดนี้ เออ นั่นสิ ให้คุณช้องนางอยู่ต่ออีกสักหน่อยสิวะ เพิ่งลงมาแท้ๆ จะรีบไล่ไปไหน บอกกันเองไม่ใช่เหรอ ว่าจะคุยกันแค่ห้านาที นี่มันเลยมาสิบนาทีแล้ว คิดถึงคนท้องหน่อย ลูกฉันต้องพักผ่อน อาเธอร์ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูทำเอาเพื่อนๆต่างมองหน้ากันอย่างหมดคำจะพูด ก่อนที่เชลโลจะเอ่ยถามด้วยความหมั่นไส้ ลูกหรือเมียเอาดีๆ ช้องนางได้แต่มองพวกเขาเถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง และคิดว่าผู้ชายกลุ่มนี้คงจะสนิทกันมาก สนิทจนหญิงสาวนึกภาพที่เธอเห็นกลุ่มเพื่อนของอาเธอร์ในงานปาร์ตี้ที่บ้านของเชลโลคืนนั้นไม่ออก เพราะแต่ละคนต่างมีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ มีความจริงจังมากกว่านี้ แม้ว่าจะกำลังอยู่ในงานปาร์ตี้ก็ตาม มองอะไร ไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวลูกพักผ่อนไม่เพียงพอ อาเธอร์สั่งเสียงจริงจัง คนท้องที่รู้ตัวว่าได้เวลาเข้านอนแล้ว จึงพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย งั้นฉันขอตัวนะคะ ราตรีสวัสดิ์ครับ เพื่อนของอาเธอร์กล่าวลาอย่างสุภาพ ช้องนางจึงยิ้มรับบางๆ ก่อนจะกลับขึ้นไปพักผ่อนบนห้อง ทว่าทันทีที่คล้อยหลังหญิงสาว หนุ่มอารมณ์ดีขี้เล่นอย่างเชลโล ก็เอ่ยถามคนที่มองตามเมียไม่วางตาด้วยเสียงจริงจัง หวงมากขนาดไหนวะอาเธอร์ ถึงกับต้องซ่อนไว้แต่ในบ้าน แม้แต่เพื่อนสนิทยังไม่อยากให้มานั่งคุยด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเคยชินหรือเพราะอะไร ช้องนางจึงต้องคอยแต่จะมองประตู รอคอยการมาของใครบางคนที่มักจะเข้ามาเล่นกับลูก และมาทวงจูบหวานๆจากเธอทุกวัน แต่วันนี้รอแล้วรอเล่า เจ้าของร่างสูงใหญ่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเปิดประตูเข้ามา คนรอจึงผล็อยหลับไปโดยไม่รู้ตัว ประตูห้องนอนที่แสนคุ้นเคยถูกเปิดเข้ามาและปิดเบาๆ ภายในห้องปิดไฟมืด เหลือไว้เพียงโคมไฟสีเหลืองนวลข้างเตียงเท่านั้น ร่างสูงใหญ่ที่อาบน้ำเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆลงน้ำหนักเท้าอย่างระมัดระวัง โดยกลัวว่าคนหลับจะตื่นขึ้นมากลางดึก อาเธอร์เลิกผ้าห่มขึ้นเบาๆ ก่อนจะนอนลงบนเตียงอย่างช้าๆ แล้วสอดกายเข้าไปใต้ผ้าห่ม จากนั้นก็สอดแขนเข้าไปใต้ลำคอระหง และดึงร่างเล็กเข้ามาสู่อ้อมกอด กี่โมงแล้วคะ เที่ยงคืน ขอโทษที่ทำให้ตื่น ดึกแล้ว ทำไมไม่ไปนอนคะ มาหาลูก ข้ออ้าง วันนี้ฉันยังไม่ได้เล่นกับลูกเลย เขากระซิบเสียงเบา แต่ก็ดังพอที่จะได้ยินอย่างชัดเจน ลูกหลับแล้วค่ะ งั้นเล่นกับแม่แทน น้ำเสียงของอาเธอร์เริ่มซุกซนจนช้องนางเริ่มหวั่น หญิงสาวจึงผลักอกแกร่งออกเบาๆ พลางส่งเสียงไล่ ฉันโตแล้วค่ะ ไม่เล่นอะไรเป็นเด็กๆ คุณกลับไปนอนห้องตัวเองเลย ฉันก็ไม่ได้เล่นอะไรเป็นเด็กๆ วันนี้จะมาเล่นแบบผู้ใหญ่ หยุดเลยค่ะ หยุดความคิดของคุณเอาไว้ตรงนั้น ช้องนางห้ามเสียงจริงจัง ต่อให้หญิงสาวจะหวั่นไหวกับเขาแค่ไหน แต่ก็ไม่คิดจะใช้เรื่องบนเตียงพัฒนาความสัมพันธ์แบบก้าวกระโดด เพราะไม่อาจมีใครรับรองได้ว่ามันจะจีรังยั่งยืน ดุทำไม รู้เหรอว่าเล่นแบบผู้ใหญ่มันเป็นยังไง ช้องนางถึงกับอึ้ง พลันใบหน้าก็ร้อนเผาด้วยความอับอาย เพราะเธอดันคิดนำคนทะลึ่งไปเสียไกลโพ้น ครั้นเมื่ออาเธอร์ส่งเสียงหัวเราะชอบใจที่แกล้งเธอได้สำเร็จ หญิงสาวจึงใช้มือเล็กทุบอกแกร่งด้วยความโมโห ไม่กวนประสาทฉันสักวันคงจะทำให้คุณนอนไม่หลับเลยสินะคะ <laughs> รู้ได้ไง ก็คุณแกล้งฉันทุกวัน งั้นก็ชินได้แล้ว ถ้าไม่อยากให้แกล้ง ก็อย่าทำตัวให้น่าโดนแกล้งสิ เสียงทุ้มกระซิบข้างหู แต่ลมหายใจเผาร้อนที่เป่าผ่านแก้มเนียนมา ทำให้ช้องนางรับรู้ได้ถึงกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆ คุณออกไปดื่มที่เล้ามาเหรอคะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงได้ถามออกไปแบบนั้น ช้องนางอยากกัดลิ้นตัวเองนัก แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วจึงจำต้องปล่อยเลยตามเลย ไม่ได้ไป นั่งดื่มกับพวกเพื่อนๆอยู่ที่บาร์ด้านล่าง อ๋อ หญิงสาวคลางรับเบาๆ แต่เมื่อได้รับคำตอบกลับรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด ช้องนางก็ลืมคิดไปว่าคฤหาสน์สุดหรูแห่งนี้มีบาร์ส่วนตัวอยู่ และยังมีห้องอเนกประสงค์อีกหลายห้อง ที่พร้อมสรรพไม่ต่างจากโรงแรมระดับห้าดาวเลยทีเดียว ช้อง คะ วันนี้ยังไม่ได้จูบเลย ไม่รู้ว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคขอร้อง แต่ทำเอาช้องนางถึงกับซุกหน้าลงกับอกแกร่ง เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่างโดยอัตโนมัติ ใจคอจะทวงทุกวันจริงๆหรอคะ วันนี้เว้นไว้ให้วันหนึ่งก็ได้ ฉันดื่มมา เดี๋ยวลูกเมา เขาบอกอย่างใจดี แต่ช้องนางกลับนึกหมั่นไส้ ที่เอะอะอาเธอร์ก็มักจะเอาลูกมาเป็นข้ออ้างได้เสมอ งั้นก็กลับไปนอนห้องคุณได้แล้วค่ะ ฉันง่วงแล้ว ขอแลกเป็นกอดแล้วกัน เพราะพรุ่งนี้วันหยุด ฉันอยากจะนอนตื่นสาย ก็ไปนอนห้องคุณสิคะ อยากนอนกับลูก แต่ หรือจะให้จูบ คำถามเดียวทำเอาช้องนางปิดปากแทบไม่ทัน หลังจากนั้นหญิงสาวก็รู้สึกเหมือนอ้อมกอดแข็งแกร่ง ค่อยๆกระชับมากขึ้น ทว่าไม่แน่นและไม่หลวมจนเกินไป ก่อนที่ปลายจมูกโด่งจะกดลงบนเส้นผมนุ่มอย่างแผ่วเบา ส่งผลให้คนในอ้อมกอดค่อยๆหลับตาลงด้วยความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย คิ้วหนาผูกโบแต่เช้าเมื่อตื่นขึ้นมาไม่พบคนที่นอนกอดทั้งคืน อาเธอร์กวาดสายตามองหาทั่วห้องแต่ไม่พบร่างคนท้องชายหนุ่มจึงก้าวลงจากเตียงแล้วเดินตามหา คุณผู้หญิงไปไหน เป็นคำถามประจำที่มักจะได้ยินบ่อยๆจากผู้เป็นนายสาวใช้ที่เดินผ่านมาจึงก้มหน้าทำตัวลีบเล็กอย่างเกรงๆก่อนจะรีบตอบคำถามโดยเร็ว อยู่ที่ห้องครัวค่ะคุณอาเธอร์ ทำอะไร ทำอาหารค่ะ ฉันรู้แล้วหมายถึงทำเมนูอะไร และนึกยังไงถึงไปเข้าครัวแต่เช้าเดี๋ยวเวียนหัวอีกหรอก ท้ายประโยคเริ่มบ่นคนท้องที่มักจะทำอะไรไม่นึกถึงสุขภาพของตัวเอง ร่างหนาสาวเท้าเข้าไปในครัวโดยไม่รอฟังคำตอบทว่าเมื่อไปถึงกลับไม่พบคนที่ตามหามีแต่พ่อครัววัยกลางคนเท่านั้นที่กำลังยืนปรุงอาหารอยู่ คุณผู้หญิงไปไหน คุณผู้หญิงคลื่นไส้ครับซิลาลี่เลยพาไปพักที่ห้องนั่งเล่น ชายวัยกลางคนหันมาตอบขณะเดียวกันมือก็คนโจ๊กในหม้อที่นายสาวทำค้างเอาไว้ด้วย ให้อยู่สบายสบายไม่ชอบทำไมชอบหาเรื่องใส่ตัว อาเธอร์สบถอย่างหัวเสีย ก่อนจะสาวเท้าไปยังห้องนั่งเล่นและหมายจะดุคนดื้อให้รู้จักเข็ด ทว่าพอเข้าไปเห็นคนท้องนางสูดยาดมด้วยใบหน้าซีดเซียวก็ลืมคำพูดที่เตรียมไว้ในหัวจนหมดสิ้น ไหวหรือเปล่า คุณอาเธอร์ ช้องนางเงยหน้าขึ้นมองร่างหนาที่เดินเข้ามาหาเธอทั้งที่ยังใส่ชุดนอนแต่เจ้าตัวไม่ได้ใส่ใจการแต่งกายของตัวเองเท่ากับอาการของหญิงสาวในเวลานี้อาเธอร์ทิ้งตัวลงนั่งข้างๆทำให้ซิลาลี่ที่นั่งดูแลนายสาวอยู่อีกฝั่งรีบปลีกตัวออกไปอย่างรู้หน้าที่ ไม่เห็นแพ้มาสักพักแล้ว ทำไมถึงกลับมาแพ้หนักขนาดนี้ ฉันทำกระเทียมเจียวค่ะตอนแรกก็เหมือนจะไม่เป็นไร แต่สักพักก็ทนไม่ไหวแล้วก็เหมือนจะหน้ามืดเลยให้คุณป้าแม่บ้านพาออกมา พ่อครัวก็มี ทำไมต้องลงไปทำเอง อาเธอร์เริ่มทำเสียงดุ คุณชอบกินโจ๊กที่ฉันเคยทำไม่ใช่หรอคะ ทำโจ๊กให้ฉันเหรอ ชายหนุ่มมองคนหน้าซีดอย่างอึ้งๆไม่คิดว่าสาเหตุที่ทำให้หญิงสาวลุกมาเข้าครัวแต่เช้าจะเป็นเพราะเขาและไม่คิดว่าหญิงสาวจะจำได้ว่าครั้งหนึ่งอาเธอร์เคยเอ่ยปากชมว่าช้องนางทำอาหารอร่อยตอนมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆตอนนั้นหญิงสาวไม่ได้ตั้งใจทำอาหารให้เขาด้วยซ้ำ แต่เพราะมันดันเหลืออาเธอร์จึงได้รับอานิสงส์ไปด้วย เปล่าค่ะลูกอยากกิน แต่ไหนๆคุณก็ชอบก็เลยทำเผื่อ หญิงสาวแกล้งปฏิเสธเพราะปกติจะเป็นเธอที่เป็นฝ่ายถูกแกล้ง แต่ดูเหมือนอาเธอร์จะไม่ยอมง่ายๆชายหนุ่มยกยิ้มอย่างอารมณ์ดีในชั่วพริบตาก่อนจะขยับเข้ามาชิดร่างคนท้องทั้งที่ปกติเขาก็แทบจะนั่งทับท้องนางอยู่แล้ว ไม่ต้องเอาลูกมาอ้าง เธอตั้งใจทำให้ฉัน ลูกอยากกินจริงๆค่ะคุณเป็นผลพลอยได้ เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวนี้หัดเจ้าเล่ห์เหรอ เขามองเธออย่างคาดโทษ หากสายตากลับเต็มไปด้วยความเอ็นดู ช้องนางไม่ยอมรับ แต่การหัวเราะเบาๆเหมือนเธอได้รับชัยชนะเล็กๆ ก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าหญิงสาวจงใจแกล้ง แต่ก่อนที่อาเธอร์จะได้ลงโทษคนเจ้าเล่ห์ระดับฝึกหัด เสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นซะก่อน มีคนมา คุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีไหมคะ รับแขกทั้งชุดนอนแบบนี้มันดูไม่เหมาะสมนะ งั้นเดี๋ยวฉันลงมา ฝากรับแขกด้วยกันแล้วกัน สิ้นเสียงอาเธอร์ก็ก้มลงไปหอมใบหน้าที่เริ่มหายซีดอย่างรวดเร็ว ทำเอาช้องนางถึงกับเบิกตากว้าง หากแต่ยังไม่ทันได้ต่อว่า คนฉวยโอกาสก็ลุกออกไปอย่างรวดเร็ว คุณนั่นแหละเจ้าเล่ห์ ปากพึมพำต่อว่าตามหลัง แต่แล้วใบหน้าหวานกลับค่อยๆเผยยิ้มออกมา ทว่าความอบอุ่นในหัวใจก่อตัวขึ้นได้ไม่นาน ช้องนางก็รู้สึกเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็น กระชากเธอกลับมาอยู่กับความเป็นจริงอย่างไม่ทันตั้งตัว ฉันมาพบอาเธอร์ค่ะ จบตอนแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ว่าแต่ใครมาหาอาเธอร์อะ มีใครเดาถูกไหมคะ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อย สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ เรื่องบังคับรักจอมเผด็จการมีทั้งหมด สิบ กว่า อี พี สามารถเข้าไปติดตามได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งใน playlist บังคับรักจอมเผด็จการนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และตอนนี้ช่อง JANG ENJOY มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะทุกคน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกด Super Thanks ให้กับแจงได้นะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับคนที่อยากอุดหนุนผลงานของแจงนะคะ สามารถดาวน์โหลด EBOOK ได้ที่แอปพลิเคชัน เมฟ นะคะ ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นทุกเรื่อง แต่หลังเที่ยงคืนจะเปลี่ยนเป็นราคาปกติแล้วค่ะ ถ้าสนใจรีบเข้าไปกดเลยนะ